เออ แม่ครับ ผมปวดท้อง ผมปวดท้อง แม่ครับ เป็นอะไรไหมครับ นี่มันเหตุการณ์นี่ เฮ้ย แม่ครับ เช็คจมูกหน่อยนะครับว่าหายใจไหม เออ ไม่หายใจ แม่เสียชีวิตแล้ว เฮ้ย แล้วใครจะอยู่กับผมเนี่ย แม่เสียชีวิตแล้ว แม่เป็นคนที่ใจดีกับผมที่สุดเลย ไม่น่าเอาแต่ใจกับแม่เลย ขอโทษนะครับคุณแม่ ขอโทษจริงๆ นะครับคุณแม่ ขอโทษจริงๆ ผมไม่น่าเอาแต่ใจเลยครับ เช็คอีกครั้งหน่อย แม่หายใจแล้ว ผมขอโทษนะที่ผมเอาแต่ใจกับแม่ ไม่เป็นอะไรจ้ะลูก แม่ให้อภัย แม่ครับ แม่ ต้องรีบโทรลงรถโรงพยาบาลด่วน คุณหมอครับ ตอนนี้ผมเกิดอุบัติเหตุครับ เกิดอุบัติเหตุที่ไหน ใกล้ๆ กับทุ่งหญ้าครับ แล้วก็ชนโรงเรียนครับ โปรดรีบมาเร็วๆ หน่อยนะครับ โอเค อยู่ใกล้ๆ กับโรงพยาบาลใช่ไหม ใช่ครับ เร็วๆ เลยคุณหมอ